안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความสัมพันธ์ที่น่ารักที่แฟนๆเห็นแล้วเนี่ยก็ซึ้งตามนะครับแล้วก็ออกมาพูดถึงกันไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ของช่องเราเองก็ตาม หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิป BABYMONSTER กันด้วยนะครับ แล้วก็ในโซเชียลมีเดียต่างๆ มากมายเลยนั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างชิกิต้ากับพาริตา หรือว่าน้องแคนนี่กับน้องแพรนั่นเองนะครับ จากคลิป Reaction การที่เด็กๆเบมอนเนี่ยจะต้องมานั่งดูป่าหยางเปิดแผ่นป้ายว่าใครที่จะได้เดบิวต์อยู่ใน BABYMONSTER กันบ้าง ซึ่งคลิปเนี่ยปล่อยมาเมื่อคืน4ทุ่มไทยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่รู้ข่าวเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยที่ช่องของ BABYMONSTER Official YouTube นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าชิกิต้าเนี่ยถูกประกาศชื่อมาก่อนนะครับเป็น member คนที่ 3 ใน line up แรกที่เดบิวต์5คนนั่นเอง หลังจากที่ชิกิต้าเนี่ยได้รู้แล้วว่าตัวเองได้เดบิวต์น้องเองก็ดีใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นความดีใจที่ปนไปกับความเศร้าด้วย เพราะว่ายังมี member อีกหลายๆ คนเลยที่ยังไม่ถูกเปิดเผยชื่อออกมา ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพาริตานั่นเองนะครับพี่สาวที่เป็นเด็กไทยใน BABYMONSTER เนี่ยมีเด็กไทย 2 คนคือพาริตากับชิกิต้านะครับก็ต่างฝึกมาด้วยกันแล้วก็ผ่านเรื่องราวเนี่ยมาค่อนข้างมากเลย ครั้งนี้ชิกิต้าถูกพูดชื่อขึ้นมาเป็นคนที่ 3 น้องเนี่ยพอรู้ตัวปุ๊บนะครับก็หันไปหาพี่แพรเลย แล้วก็ดึงมือพี่แพรเนี่ยเข้ามาคล้องคอไว้นะครับพร้อมกับกอดพี่แพรเอาไว้นั่นเอง ซึ่งพริตาหรือว่าพี่แพรนั้นเนี่ยเมื่อรู้ว่าน้องได้ปุ๊บก็ดีใจด้วยนะครับเข้ามาหาเลยเข้ามากอดจากด้านหลังเป็น back hug แล้วก็ใช้มือเนี่ยลูบไปที่ผมของชิกิต้านะครับเหมือนลูบหัวน้องสาว คนน้องเนี่ยก็ดีใจที่ตัวเองได้นะครับแต่ว่าอีกครึ่งนึงเนี่ยก็เสียใจเหมือนกันที่พี่แพรนั้นยังไม่ถูกพูดชื่อออกมาและคนอื่นๆในวงด้วย รวมไปถึงพี่แพรหรือว่าพริตาเองเนี่ยครึ่งหนึ่งเราเชื่อเลยว่าก็ดีใจที่ชิกิต้านั้นถูกประกาศชื่อออกมา และอีกครึ่งนึงเนี่ยก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะมีชื่อของตัวเองไหม นอกจากนั้นเนี่ยชิกิต้านะครับก็ยัง เงยหน้าขึ้นไปมองพี่พริตาด้วย และก็ทำรู้เลยว่าหน้าตาเนี่ยคือน้องเป็นห่วงความรู้สึกของพี่พริตามากๆได้แต่ยิ้มให้ชิกิต้านะครับเป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นมากๆ คือพี่สาวกับน้องสาวที่แบบรักกันมากๆเลยช็อตนี้เนี่ยเราเห็นแล้วแบบรู้สึกแบบหน่วงๆเหมือนกันนะครับในตอนแรกแต่ว่าเราเนี่ยรู้แล้วว่าเด็กๆทุกคนได้เดบิวต์เพราะว่าป่าหยางเนี่ยมีการประกาศออกมาก่อน ซึ่งในคลิปนี้เด็กๆเนี่ยน่าจะนั่งดูกันแบบสดๆตอนนั้นเลยนะครับแต่ว่าเพิ่งถูกนำมาเปิดเผยในตอนนี้ ตามช่วงระยะเวลาของแผนการปล่อยคลิปในรายการ BABYMONSTER นั่นเอง ก็น่าจะรู้กันสดๆ แล้วก็ลุ้นกันอยู่ตรงนั้นเลยว่าใครจะได้ไปต่อและใครที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ สุดท้ายเนี่ยพอประกาศชื่อออกมาว่าพริตาเป็นคนสุดท้ายใน line up 5 คนแรก ชิกิต้าดีใจมากๆเลยนะครับ และพี่แพรเองเนี่ยก็งงเหมือนกันถึงกับอึ้งไปเลย ช็อกไปเลยนะครับว่าตัวเองนั้นได้จริงๆใช่ไหม พอตั้งสติได้ก็ดีใจนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ Pharita เนี่ยแทบจะไม่ร้องไห้เลย ถึงแม้จะดีใจขนาดไหนก็ตาม ซึ่งความสัมพันธ์ของ BABYMONSTER เด็กไทยทั้งสองคนเนี่ยแฟนๆ บางส่วนก็บอกว่าไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์2คนนี้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเจอชิกิต้าก็จะเจอคู่ซีอายอนนะครับ แล้วก็ Pharita เองเนี่ยก็จะเป็นคู่ซีรุกะต่างคนต่างเป็นคู่ซี roommate กัน แต่พอมาเห็นในคลิปนี้คือรู้เลยว่าทั้งชิกิต้ากับ Pharita เนี่ยเขาก็รักกันมากๆ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันสุดๆไปเลย ต่างคนต่างเป็นห่วงความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยได้เดบิวต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนได้อยู่ในวงเดียวกัน และเด็กๆเนี่ยก็จะไปอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละยาวๆต่อไปเลย อีก 7 ปี 10 ปี 15 ปีก็ว่ากันไปนะครับ แต่ที่แน่ๆ BABYMONSTER อยู่ด้วยกัน 7 คนครบทีมแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปเราเนี่ยเพียงแค่รอการเดบิวต์อย่างเป็นทางการเท่านั้นสำหรับในคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างได้ดูวิดีโอที่เราพูดถึงของ BABYMONSTER แล้ว ตอนทุกคนดูเนี่ยร้องไห้กันหรือเปล่า แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของ BABYMONSTER เด็กไทย Pharita Chiquita มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง